สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการมูมมามพากินจุนะครับเป็นรายการที่แข่งขันกินจุระดับประเทศนะครับชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 10,000 บาทนะครับซึ่งวันนี้ได้มาพบกับ EP ที่ 2 กันนะครับซึ่ง EP ที่แล้วนะครับเป็นการแข่งขันนะครับกินขนมจีนน้ำยานะครับ ก็ได้ผู้ชนะนะครับก็คือเซียนจุ้ยนะครับจาก EP ที่แล้ว เซียนจุ้ยชอบต่ำของเรานะครับ ก็จะมีเต็งแชมป์ของเรานะครับอย่างคุณนาป่ายอมนะครับแล้วก็มามืดอย่างทูพีชะอวดนะครับ ซึ่งขอถือว่ามาแรงนะครับสองท่านนี้แต่ EP นี้ครับ EP 2 ก็จะพาทุกท่านมาพบกับการแข่งขันนะครับกินน้ำเปล่าปริมาณทั้งหมด600 ml ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้เข้าเป็นสปอนเซอร์นะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อหลังไมค์มาได้เลยครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เราใช้เวลาทุกท่าน3ท่านนี้นะครับเวลา 15 วินาทีนะครับเตรียมตัวนะครับท่าน 15 วินาทีนี้นะครับทุกท่านต้อง กินในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ พร้อมแล้วก็ท่านครับเตรียมตัวได้เลยครับ พร้อมแล้วก็ 3 2 1 ไปครับ นะครับทุกท่านได้เห็นนะครับว่าผู้ชนะในวันนี้นะครับก็คือคุณอาป่ายอมนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเซียนจุ้ยชอบตำนะครับอันดับสอง แล้วก็นะครับอันดับที่3นะครับเป็นของคุณทูพีชะอวดครับ นะครับถือว่าเป็นรายการที่สนุกมากนะครับในวันนี้แล้วก็คุณอาจะได้รับรางวัลเป็นเงินมูลค่า 10,000 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับรายการวันนี้นะครับติดตามต่อกันใน รายการมูมมามพากินจุนะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลาเที่ยงตรงนะครับทางช่อง 7 นะครับสำหรับวันนี้ขอร้องว่าขอบคุณสวัสดีครับ
ผมเชื่อว่านายลำ ลำคือเจอของผม ลงให้ตรงและใจให้จมต้องใจแรงคมถ้าไม่จมและอย่าลำ